โตโยต้า D4D ครับ รุ่นเก่าไวมันนะฮะ รถมีอาการวิ่งไม่ออกนะครับอืดๆก็เดี๋ยวมาดูครับหัวฉีดเป็นอย่างไร D4D คันนี้นะครับก็ น้ำมันน้อยนะฮะ น้ำมันน้อยไหลกลับร่วงเร็วนะครับน้ำมัน มันควรจะได้อยู่ประมาณสัก อีกสัก 3-4 ซีซีนะครับ ก็น้ำมันหายก็ตรงตามที่ออกไปลองวิ่งกับเจ้าของรถมาก็คือวิ่งไม่ออก ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนปลายคันนี้ลูกค้าบอกว่าจะใส่หัวฉีดนาวาร่านะครับน้ำมันตอนนี้ได้อยู่ประมาณ13นะครับ12 13เดี๋ยวไปดูว่าใส่นาวาร่าได้เท่าไหร่ เปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ D4D เปลี่ยนปลายเป็นนาวาร่าแล้วก็ไหลกลับนิ่งลงช้ามาก เดี๋ยวไปดูซีซีครับ ขั้นตอนทดสอบเปรียบเทียบระหว่างหัวใหม่กับหัวเก่านะฮะ หัวใหม่เลือกใช้เป็นนาวาร่านะครับ ซีซี เยอะกว่า standard มาประมาณสัก5 ซีซี แต่ว่าอันนี้ยังเป็นอันที่ซีซีน้อยอยู่นะครับลองเปรียบเทียบให้ดูว่าซีซีที่ควรจะเป็น มันควรจะต้องเยอะกว่าขนาดนี้เลยนะฮะ สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะฮะตอนนี้ก็ออกมาลองอยู่ในรถ Toyota D4D นะครับล้อโตๆคันงามๆคันนี้ นะครับแก่แต่เก่าครับบอกเลยคันนี้ก็รถเป็นอาการยังไงเดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะครับสวัสดีครับเฮีย
ครับผม
มาจากแถวไหนครับ
มาจากกรุงเทพเนี่ยครับ
กรุงเทพ
ครับ
อ้าวไม่ใช่ราชบุรีอ่ะ
มาราชบุรีเนี่ยเลยครับสะพาน
อ๋อนี่ในสายนี่เฮีย
ครับครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็ตอนนี้ที่มารถเป็นไรครับเฮีย
รถคือเกียร์สองมันอืดครับคือ
เกียร์สองครับ
ครับมันคือเข้าเกียร์สองแล้วมันอืดมากครับ
ครับ
ครับ
แล้วเกียร์อื่นๆไม่อืดเหรอเฮีย
เกียร์อื่นก็มีบ้างแต่ไม่เยอะเท่ากับเกียร์สองเลยครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าเฮียเขาชอบเล่นแต่เกียร์สองนะฮะ
อ่า
เพราะว่าจริงๆแล้วเกียร์อื่นก็อืดครับอืดทุกเกียร์เลย
อืม ครับ
นะครับหนึ่งล้อใหญ่สองก็คือหัวฉีดนะครับพอ test ออกมา
ครับ ครับ
ก็หัวฉีดซีซีน้ำมันน้อยมาก
ครับ
น้อยไปประมาณสักเท่าตัวเลยครึ่ง 50% เลยครับ
ครับ
แล้วก็มีไหลกลับเยอะ
อืม
แต่โดยปกติแล้วถ้าไหลกลับเยอะแบบนี้ครับไฟมันไม่ใช่ไฟ น้ำมันมันจะฉีดไม่เป็นสเปรย์
อืม
ไม่เป็นฝอยครับทำให้ควันดำ
ครับ ครับ
แต่ด้วยอันเนี้ยซีซีน้อยมันก็เลยไม่ดำ
ครับ
นะครับอย่างที่เราออกมาลองตอนแรกแล้วทำไมควันไม่ดำ
อืม
แล้วตอนนี้หลังจากทำเสร็จครับเปลี่ยนปลายหัวฉีดเลือกใช้เป็นของนาวาร่านะครับ number 947 ก็เป็นไงบ้างเฮียตอนนี้ออกมาลอง
คือออกมาแล้วกำลังมันพุ่งขึ้นนะครับมันเห็นชัดเลยว่าเกียร์สองมาเลยครับ
พุ่ง ครับ
ครับไม่อืดเลยครับอืม
ยังยุ่งกับเกียร์2อยู่นะครับมันก็มาแล้วทุกเกียร์ฮะ
ครับ
<coughs> ก็ขอบพระคุณเฮียนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่เลือกมาใช้บริการที่ร้าน BKK นะครับ
ครับ
ก็
แนะนำให้มาได้เลยครับ BKK นี่ครับ
โอ้ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับผม
มั่นใจได้เลยครับว่าจบ
ครับ ก็พี่เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวฉีดหรือว่าคิดว่ารถเราควรจะเช็คระยะหรือ maintenance ตอนไหนนะครับอย่างคันนี้นะครับ 540,000นะครับ 540,000 กิโลกว่าๆนะครับก็มาใช้บริการ ก็ ฝากไว้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามก็เบอร์โทรด้านล่างหรือว่าบนหัวนะครับถ้าอยู่ใน TikTok เบอร์โทรต้องไปดูในข้อความนะฮะ ก็ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ